สวัสดีค่ะทุกๆคนเพื่อนๆนะคะดิชาก็มาลำลึกถึงการไลฟ์รอบดึกนะคะ รอบดึกเราจะมีการทานผลไม้หรืออาหารกันนะคะ รอบดึกของเรานะคะ เดี๋ยวนี้นิชาก็ไม่ได้ไลฟ์รอบดึกแล้ว แต่นิชาก็จะมาลำลึกถึงบรรยากาศรอบดึกที่นิชาพาทานผลไม้แล้วก็อาหารต่างๆนะคะ นี่ค่ะเตรียมความพร้อมนะคะ หิวตอนดึกค่ะวันนี้แต่เราไม่ทานอาหารที่เป็นของหนักหรือแป้งนะคะ แต่เราจะมาทานผลไม้กันนะคะนิชาก็เลยมาลำลึกถึงรอบดึกที่นิชาเคยไลฟ์นะคะ แล้วก็มาทานอาหารนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้นะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ค่ะ ไม่ได้ไลฟ์รอบดึก แต่ว่าจะมานั่งกินเพราะว่าหิวนะคะ ไม่ทานแป้งรอบดึกค่ะวันนี้งดหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าหลายวันมาแล้วที่หิวรอบดึกแล้วก็ต้องมาทานข้าวทานแป้ง ก็เลยงดสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงตัวกว้างค่ะ วันนี้เริ่มที่จะควบคุมกินอยู่แต่กินน้อยนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นผลไม้เข้าใจอยู่นะคะว่าผลไม้สีแดงสีเหลืองก็จะมีความเสี่ยงสูงกว่าผลไม้สีเขียวนะคะ แต่ก็กินหน่อยนะคะ แต่ไม่เอาแป้งนะคะ ก็มีส้มนะคะอ่าแล้วก็มีองุ่นของเราเนาะนะคะ วันนี้ก็มีเท่านี้กินเท่านี้ไปก่อนนะคะ ทุกๆคน <laughs> นะคะวันนี้ก็พามากินผลไม้ค่ะ ผลไม้นะคะ ผลไม้บ้านนิชาค่ะนะคะนิชาก็พามากินผลไม้ค่ะนะคะ ทุกๆคนนะคะมากินผลไม้กันนะคะ นี่ค่ะทุกๆคนมากินผลไม้กันนะคะ ผลไม้นี่นะคะ ก็เราก็ปกติก็ทานตอนหลังจากรับประทานอาหารหรืออะไรเพื่อเป็นการล้างปากของเราเนาะนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือว่านี่เลยกินเลยนะคะ กินเลย <laughs> ทานด้วยกันค่ะรอบดึกค่ะ <laughs> เอาอันนี้มันไร้เม็ดนะคะ ไม่มีเม็ด ปกติไลฟ์สดก็จะกิน แต่วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดก็จะกินค่ะ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์สดตอนดึกนะคะ ไม่ได้ไลฟ์ตอนดึก ไม่มีเม็ดอร่อย เปรี้ยวอมหวานนิดๆนะคะก็อร่อย ไม่ได้หวานมาก เปรี้ยวอมหวาน การที่เราต้องอดตาหลับขับตำนอนนะคะ เพื่อทำภารกิจบางอย่างให้เสร็จสิ้น หลังจากที่เสร็จสิ้นหรือว่าระหว่างทางเดินนะคะ ตอนดึกๆ เราจะเหนื่อยเราจะหิว แน่นอนว่าเราก็อาจจะต้องทานอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อรองท้องที่เป็นอาหารเบาๆ หลายครั้งที่เราต้องไปทานอาหารหนักๆ ซึ่งจะมีพวกแป้งพวกอะไร มันก็ไม่มีผลดีต่อสุขภาพของเรานะคะนิชาก็ทราบดีอยู่แต่ยัง ยังยังปรับตัวยังไม่ได้ ฉะนั้นก็คือวันนี้ก็เริ่มเป็นวันแรก ถ้าหากว่าเราวันนี้ก็คือว่าถ้าดึกเกินไปแล้ว อาจจะทานแป้งน้อยลงนะคะค่ำแล้วเพราะว่าดึกแล้ว ปกติก็ไม่ควรที่จะทานตอนกลางคืนที่มันดึกๆนะคะ แต่บางทีเราก็ทำภารกิจดึกๆ เราก็หิวเนาะนะคะ เราก็มาย่องย่องย่องไปที่ครัวนะคะ แต่วันนี้ปรับเปลี่ยนเป็นวันแรกนะคะ กินผลไม้ค่ะ ถามว่าผลไม้ก็ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็